พบกับช่วงแลบกู้ชาติช่วงที่2ครับผม
เย้
โอ
นี่ไงนี่ไง
้ หลังจากที่เราวิเคราะห์เรื่องแผงลอยแบบพร้อมกินแผงอาหารแบบพร้อมกินไปเนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับผม
ไปแล้ว
คุณผู้ชมวันตอนนี้เราจะมาลองเข้าแลบดูซิว่า
แน่นอน
การออกแบบแผงอาหารพร้อมกิน
ครับผม
จะต้องทำยังไงดี
ครับผม
ค่ะ
ที่ก่อนที่จะไปออกแบบ
ครับ
ก่อนที่เราจะทำอะไรนะคุณผู้ชม
ฮะ
คุณผู้ชมจะเห็นกระบวนการเราคือเราต้องมานั่งคิดก่อน
ค่ะ
คิดก่อนอย่า
เรา
ดูก่อนว่าเรามีอะไรอยู่วางแผนก่อนใช่อย่าบูมบาม
บูมบาม อย่าบูมบามบูมบามไม่ได้ครับผม
อย่าแบบเอ้ยอยากทำแล้วทำเลยไม่ได้ไม่ได้ต้องมานั่งคิดก่อน
ครับผม วิเคราะห์กันก่อน
เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าแผงอาหารพร้อมปรุงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันจริงๆมันก็ประกอบไปด้วยแบบ แบ่งประเภทก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
เป็นอาหารเส้น
เป็นอาหารเส้นแบบก๋วยเตี๋ยวบ้างอะไรบ้างเนี่ยป๊อกป๊อกเรียกว่าป๊อกป๊อก
อาหารเส้น แล้วก็อาหาร ป๊อกป๊อก
อาหารตามสั่ง
ตามสั่ง
ตามสั่ง
ตามสั่งก็ผัดกะเพรานู่นนี่นั่น
สับ
เอ้ยนี่ก็ป๊อกป๊อกอีกเว้ย
ป๊อกป๊อกเหมือนกันครับ
อาหารพวกส้มตำอาหารอีสาน
โอ้ยอันนี้ป๊อกป๊อกใหญ่เลย
อันนี้ก็ป๊อกเหมือนกัน
ปาปายาป๊อกป๊อก
โอเค
ถ้างั้นอาหารสามป๊อก
โอเคสามป๊อก
ค่ะ
ตองสาม
<laughs> โอ้ยผมเป็นเจ้าของธุรกิจ
เอาใช้
ครับผมครับ
อาหารป๊อกป๊อกอาหารพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูกันไปผมว่ารสชาติอะไรโอเคก
เฮ้ยผิมว่า
นได้
รสชาติดีนะคะ
รสชาติหลายอันเป็นจุดเด่นอยู่แล้วเป็นจุดเด่นอยู่แล้ว
ใช่แล้วแบบเราก็นิยมกัน
ครับผม
ค่ะ
ชอบร้านไหนใครแบบไหนก็เข้าไปกินได้แต่เรามาลองถอดรหัสของ
ใช่ครับผม
พื้นที่ขายดู
มีรหัสด้วย
อ๋อ
ผมว่าพอรสชาติมันโอเคแล้วแต่ว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ต้องไปปรับปรุงอะไร
คือ ผมว่ามันไม่น่าจะใช่จุดอ่อนนะรสชาตินะ
รสชาติไม่ใช่จุดอ่อน
คือถ้าเกิดว่าทำรสชาติเป็นจุดอ่อนก็ไม่ต้องมาขายหรอกครับ อย่างเช่นแบบบางคนจะมาขายกาแฟทำกาแฟไม่อร่อยยังมาขายอีกอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วไปสำคัญคือเราไปเผลอซื้ออีกเนี่ยประเด็นมันคือตรงนั้น
นะ ไม่ใช่เรานี่แหละ
เจ็บใจ
<laughs> ครับผม
นะทีนี้เราก็มาดูว่าทั้งนั้นแสดงว่าจุดอ่อนจริงๆ
ผมว่าน่าจะอยู่ที่
ที่อยู่ที่
อยู่ที่พื้นที่
อุปกรณ์นะแผงขาย
ตัวสถานที่แผงที่ขายแล้ว
ที่ขาย
ใช่ไหมที่ขายใช่
นะแผงที่ขายมันมีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างนี่ผมถอดรหัสมันออกมาเลยนะ
ครับผม
นี่โหคุณผู้ชมฟังรหัสไม่ให้ดีนะ
ค่ะ
ครับผม
9 8อ๋อไม่ใช่
วันนี้เหรอคะ
ถอดรหัสออกมาแล้วก็คือแบ่งเป็นสัดส่วนของพื้นที่เนี่ยนะประกอบด้วยหนึ่งคือส่วนที่เป็น
แบ่งเป็นสัดส่วนพื้นที่ ครับผม มีพื้นที่อะไรบ้าง
display
นี่เขาเรียกโซน
ดิสเพย์
ส่วน
display
โซนที่โชว์ของ
ถ้าเป็นร้านส้มตำนี้เห็นได้ชัดมากเลยจะมีเนื้อนะฮะใช่ไหม
เนื้อห้อย
มีผ้าขี้ริ้ว
อะไรนะผ้าคีริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว
มีมะละกอ
ตับมี มะละกอ
มะละกอครับผม
นี่เขาเรียกว่าส่วน display ตู้โชว์
แต่ตรงนี้เป็น display บางคนก็จะเอาผักกาดหอมเอาอะไรแต่งให้มันดูเขียวๆหน่อย
นะครับ แต่งไป ส่วนที่สองส่วนเตรียมปรุง
ครับ เตรียมปรุงนี่ส่วนเตรียม
ก็คือก็เอาหยิบของจาก ส่วนจัดแสดงมาปุ๊บ
อ่า
มาหั่นหั่นหั่นสับสับปุ๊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 บเสียงป๊อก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 อะไรปุ๊บปุ๊บ
ป๊อกป๊อกโซน อ่า ป๊อกป๊อกป๊อกคือสับเตรียม
อ้าว
เตรียมวัตถุดิบ
อุปกรณ์
โยนใส่โซนที่ส่วนที่สาม
อ่า
คือส่วนปรุงอาหาร
ก็คือ cooking zone
อื ม
cooking zone
ครับผม
คือ จะลวกต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา
ผัด ครับผม
หลังจากปรุงแล้วใช่ไหม
ครับผม
มันก็ต้องมีส่วนสต็อกของก็คือส่วนที่เก็บของ
ในส่วนที่สี่
ส่วนที่สี่ส่วนที่เก็บของสดของแห้ง
ส่วนที่สี่
ไม่ใช่เก็บตรง display ใช่ไหมคะ
ครับผม
นั่นเก็บส่วนหนึ่ง
นั่นเก็บด้วยโชว์ด้วย
อันนี้เป็นเก็บสต็อก
อย่างเช่นบางทีเรามี
มันมีหมดไงมีวันหมด
หมูสด
หมูสด
ใช่ไหมที่ต้องใส่น้ำแข็งที่ต้องแช่อะไรพวกนี้นะครับผม
อะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนที่ห้า
ครับผม
ส่วนที่เป็นส่วนขยะทิ้งขยะ
อ๋อใช่สิไอ้ตรงนี้เป็นจุดอ่อนที่สุดเลยนะ
นะ จุดอ่อนมากๆพอๆกับส่วนที่หกนะครับ
มากๆเลยอ่ะ ครับ
ค่ะ
ตัวที่หกคือ
เก็บพอส่วนที่หก
ใช่สิต้องเก็บ
ลาวดอฟ
ไม่งั้นจะสกปรก
ลาวดอฟลงไปข้างหลัง
นะ
ส่วนที่หกนี้ส่วนที่หกโอ้
ส่วนที่หกส่วนที่หกก็คือส่วนเก็บล้าง เพราะว่าอย่างสมมติว่าเป็นแผงก๋วยเตี๋ยว
ส่วนล้างจาน ครับผม
ค่ะ
ก็กินเสร็จก็ต้องมาเก็บแล้วก็ล้างใช่ไหม
โอ้โหอันนี้เห็นภาพ
ข้าว เห็นภาพแล้วบางทีอร่อยนะแต่มันไม่น่ากิน
แหมแล้วบางทีไอ้ส่วนที่ขยะนะ
อ่า
ส่วนที่ขยะส่วนที่น้ำอะไรพวกนี้นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับส่วนล้างนั่นแหละ
ครับ แล้วบางทีก็เอาขยะแหละมาล้างอ้าวให้ผิดอัน อะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วส่วนที่เจ็ดอันนี้สำคัญ
ส่วนที่เจ็ด ครับผม
ส่วนเลี้ยงลูก
เออจริง เออจริงนะ
ส่วนเสริม
เห็นไหม
ส่วนจริงนะ
เพราะว่าก็ไม่ทิ้งลูกไว้ที่บ้านนี่
เออเออจริง
ไม่มี
นิยมมีลูกด้วย
จริงอ่าใช่
แล้วก็สำคัญคือบางคนมาเป็นมุ้ง
อ่า
มุ้งนอนตรงไหนครับนอนด้านบน
ใช่
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตพวกหัวรถเทรลเลอร์นะหัวที่รถเขาลากตู้คอนเทนเนอร์
อ่า อ่าอ่า
เออค่ะ
เขาจะมีด้านบน space ด้านบนนะฮะ
อ่าอ่าอ่าให้ขึ้นไปนอน
เป็น aerodynamic แล้วก็จะมีที่นอนได้หลักการเดียวกันครับคุณผู้ชมหลักการเดียวกันเลย
ฮะ หลักการเดียวกัน บางคนนี่ผมว่าเป็นต้นเหตุของตู้ซ่อนผี พอเปิดตู้ด้านล่างมาอ้าวมีเด็กนอนอยู่
คนจริงจริงจริง
เออเออนี่เขาเลยบอกผมเลยเรียกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ถูกออกแบบส่วนเลี้ยงลูกมาให้
เออจริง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 
เออ ส่วนอันนี้เป็นส่วนที่เจ็ดนะ
ส่วนที่เจ็ด
ส่วนที่แปดนี่ก็เป็นส่วนสำคัญสำหรับคนไทยเลย
เป็นยังไงครับ
ซึ่งฝรั่งก็ต้องงง
ครับผม
ส่วน entertain
ก็จะมี
คุณเคยเห็นไหมเวลาไปแผงขายอาหารข้าวมันไก่หรือก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
มันจะต้องติดทีวีไว้อะ
ใช่
<laughs> เสร็จแล้วก็จะเอาสายอากาศเสาอากาศ
มีทีวี อ่า
ไปเสียบกับตามเสาชาวบ้านแล้วสายก็ระโยงระยางมาที่ทีวีเนี้ย
ใช่ใช่
ดูสัญญาณมา
เออแล้วเสียงจะดังมาก
เสียงดังเสียงดัง
โอ้เดี๋ยวก็โอ้สนุกสนานแล้วนั่งหัวเราะ
แล้วก็ต้องมี
แล้วทีวีก็แค่นี้นะไอคนกิน ก็อยากจะดูด้วยอ่ะ
ไม่ มันเพื่อสร้างบรรยากาศเฉยๆทีนี้บางคนก็จะมีวิทยุเปิดเพลงอันนี้ก็จะมีผลต่อ
เออ เปิดเพลง
step การตำของพ่อค้าส้มตำด้วยก็มีนะครับ
ถูกผมก็เลยเรียกว่ามันเป็นส่วน entertain ไปแปดส่วนสำคัญ
entertain ครับผม
นะซึ่งส่วนไม่สำคัญก็มีนะ
จริงๆมันตั้งแต่ส่วนที่7ลงมาไม่สำคัญเลยครับผม
<laughs> ซึ่งอันนี้เป็นเรื่อง
มี
มีไว้ให้
ที่เรา
ไว้ทำไมมีไว้ทำไม
เยอะมีไว้ให้เยอะ
อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเอามารู้เพื่อเอามาพัฒนาใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วถ้าเราออกแบบดีๆเนี่ยมันยังเพิ่มมูลค่าให้กับต
ครับผม ตัวัร้าน
วร้านตัว
เผลอๆเพิ่ม
ตัว
กลุ่มเป้าหมายได้ด้วย
เพิ่มกลุ่มเป้าหมายเพิ่มความน่าซื้อเพิ่มสุขอนามัยเพิ่มโภชนาการได้
ครับผมครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่สองคือตัวสถานที่เนี่ย
ฮะ
มันน่าจะเป็นตัวที่ถูกเรา
ออกแบบเลยไหม
เอาไปออกแบบเอาเลยออกแบบเลย
ออกแบบเลยไหม ออกแบบเลยไหมฮะนะครับผม
ปั๊บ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 
จะออกแบบเลยใช่ไหม
ออกแบบเลยครับนี่นะครับเราก็มีปากกาสีนะครับแล้วเราก็วาดลงไปในกระดานนะครับ
ครับผม ครับอันนู้นสิครับอันนู้นสิครับ
นะครับผม
ไม่มากระดานนี้ทำไมล่ะครับ
ครับเขาไม่ได้เอาปากกาตาม้าเขียนบนซัมซุงเหรอฮะ
เอา ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับเรามาออกแบบกันนะครับลองดูรูปประกอบไปพร้อมกันนะครับอันนี้สมมติผมตั้งชื่อว่าร้านสมต่อยตามสั่ง
ครับผม โอ้ ครับผม
นะครับผมสมต่อยก็จะต้องอย่างที่บอกโซนที่สำคัญที่สุดก็คือมีส่วนปรุงส่วนเตรียมแล้วก็ส่วน
ครับ
display อันนี้คือ3อันที่แบบสำคัญ
ครับ
ที่สำคัญที่สุด
ที่สุดเลยนะครับ
ใช่ใช่
ก็คือหลักการคือทำให้ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็น่ารับประทาน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เก็บง่าย
เก็บง่ายนะครับเก็บง่าย
ง่าย
พับเก็บได้อะไรได้
นะครับก็ลองออกแบบนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าใครสักคนที่เป็นร้านนะครับขาย
อาหารตาม
อุปกรณ์หรือว่าขายพวกรถเข็น
อ่า ขาย
ครับ
นะ
รถเข็น
ลองออกแบบรถเข็นดูอย่างเช่น
ของตัวเองดู
นะครับ ลองเปิดรถเข็นที่สามารถพับเปิดกลาง
พับเปิดกลางออกมาเป็น
วางตั้งขาอะไรออกมาได้
ขาตั้งได้
นะครับ
อะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าทำอย่างนี้นะหนึ่งก็คือคุณจะโดดเด่นขึ้นมาจา
ใส่ แน่นอน
กร้านรอบข้างอยู่แล้ว
มีพื้นที่ชัดเจนนะครับด้านในก็เป็นส่วนเตรียมนะครับมีส่วน
ชัดเจน ใช่
display เรียบร้อยเปิดขึ้นมาปุ๊บข้างล่างก็เป็นช่องก็เอา
ค่ะ
ใช่
ไว้เก็บของอีกฝั่งหนึ่งก็เปิดไปนะครับก็เป็นแบบปรุงบางทีเอาไว้ปรุงนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มีอีกโซนหนึ่งอาจจะยกออกมาตั้งเป็น
ซึ่ง ตรง
station สำหรับปรุง
เลื่อนปึ๊บปั๊บปึ๊บตั้ง station ใหม่
นะครับ ครับ
สำหรับเตา
เตาแก๊สก็เอาใส่ไว้ด้านหลังนะครับสมมตินี้หลักการง่ายๆอย่างเงี้ยก็เราก็จัดการได้แล้ว3โซนสมมติแค่3 โซน
ครับ ใช่ แล้วก็อย่าลืมนะครับตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เราทำเรื่องแมลง
ครับผม
บักกี้ไป
ครับ
นะครับสิ่งหนึ่งที่เราเน้นกันเลยคือการสร้างแบรนด์
สร้างแบรนด์
สร้างแบรนด์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นสมต่อยเราก็ต้องมีอัตลักษณ์มีอะไรที่ทำให้คนน่ะ
สมต่อย
จดจำ
จดจำได้
จดจำได้ว่าเฮ้ยนี่มันร้านสมต่อยนี่หว่า
ได้
เช่นล่ม หรือป้าย
ร่ม ป้ายชุด
ชุด
โลโก้
หรือรถที่เอามาเนี่ยก็ใช้ได้
ถ้าคุณผู้ชมดูสมต่อยแล้วนึกไม่ออกเนี่ยผมยังอยากยกเคส ที่เขาสร้างแฟรนไชส์สร้างเป็นแบรนด์พวกอย่างเงี้ย
ครับผม
อย่างเช่นชายสี่หมี่เกี๊ยว
นี้ชัดเจน
ลูกชิ้นปลาลูนีอะไร
ครับ
ปงกูเด๋อคือลูกชิ้นปลาระเบิดซึ่งช่วงนี้ฮิตในเมืองเรามากลูกชิ้นปลาระเบิด
ใช่ ปลา
ปลาปลาปลา
ปลา
ปลา
ไม่ใช่ป่า
เนี่ยลูกชิ้น
ไม่ใช่ปลาครับผม
อ๋อเอาเหรอ นั่นแหละเมื่อกี้เราบอกว่าเรื่องขยะกับการเก็บล้างเนี่ยเป็นเรื่องที่
ครับ ครับผม เนี่ย จุดอ่อนมากๆเลย
จุดอ่อนมากๆเพราะฉะนั้น
ครับ
ดูแย่สกปรก
จริงๆการเก็บล้างกับขยะมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบรรจุภัณฑ์
อ๋อ
ก็คือเวลาคุณซื้อกะเพรา
ครับผม
ก็ใส่กล่องโฟมไปผมเนี่ยอยากจะรณรงค์เลยถึงรัฐบาลเลยนะใครเป็นรัฐบาลก็ตาม
กล่อง
ครับ
อ่ะแล้วใครเป็นรัฐ
ผมอยากจะรณรงค์ว่า
พี่ตัวใครตัวมันนะฮะผมไปก่อนนะ
ใครเป็นรัฐบาล
คือเมื่อไหร่เราจะเลิกใช้กล่องโฟมที่มันย่อยสลายได้ยากทันทีครับ
นั่นน่ะดิทำไมถึงใช้กล่องโฟม
ณปัจจุบันเรามีกล่องโฟมที่ย่อยสลายได้ที่ทำมาจาก หลายๆอย่างนะทั้งมัน
เหมือน
ครับผม
สำปะหลังทั้งข้าวโพด
เมื่อก่อนเขาก็ใช้ใบตองอะ
โอ
หรือกลับมาใช้ใบต้องเหมือนเดิมไหม
เธอสิใช่ไหม
ผมว่ากล้วยเป็นพืชที่มีคุณค่าราคาน้ำอัดลมมากๆเลย
ครับผม อ่าฮะ
นะเพราะฉะนั้นผมรณรงค์ให้เลิกใช้กล่องโฟมเพราะฉะนั้นมันจะลดขยะไปได้
แพ็กเกจ ครับ เออจริง
นะแล้วขยะพวกนี้พอเรามาใช้วัสดุที่ธรรมชาติเนี่ย
ครับผม
มันจะกลายเป็นเราเรียกว่าขยะเปียกใช่ไหมมันจะเป็นขยะย่อยสลายเนี่ยมันสามารถที่จะหมักสร้างเป็นพลังงานได้อีก
ครับผม อ่า ก็ไม่ต้องไปเสียพลังงานในการแบบทำลาย
ถูก
แล้วมันก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อร้านตามสั่งของคุณครับ
แล้วการเก็บล้าง
ครับผม
เรื่องของการเก็บล้างนี่ก็สำคัญ
ครับผม
ผมว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะที่เราจะอนุญาตให้มีตามสั่ง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
มีร้านไปตั้งอยู่เนี่ย
ฮะ
ทางรัฐเองภาครัฐน่าจะสนับสนุนเรื่องของก๊อกน้ำพื้นที่สำหรับ
อ๋อ พื้นที่ พื้นที่ตั้งให้เรียบร้อยครับ
ปัจจุบันนี้เราอยากตั้งร้านตรงไหนก็ตั้งแล้วใช้วิธีหลบเอา
อ่า แล้วก็เท
มันก็ไม่ถูกต้องใช่
ลงท่อระบายน้ำสาธารณะ ไม่ดีไม่ดีครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้จัดการแบบนี้นะ
ครับ
มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันครบวงจร ครบลูปและนี้มันมีตัวอย่างที่ท่านผู้ตองกับพวกเราเนี่ยชอบมากเลยที่เขาดีไซน์เรื่องนี้
นี่แหละ สาม ครับผม ชอบมาก ผมให้อันนี้เป็นหนึ่งในดวงใจเลยนะครับแต่เอาว่าดูในสภาพการที่
ครับ แล้วภรรยาล่ะครับ
ภรรยาก็ส่วนหนึ่งครับผม
ครับผม
<laughs> ผมมองว่าร้านที่ผ่านการดีไซน์จากดีไซเนอร์เนี่ยมันดูกันออกว่ามีการจัดการยังไงนี่คือหนึ่งตัวอย่างครับคุณผู้ชมไปดูกันครับลองดูตั้งแต่รถของเขานะครับ
ครับ โอ้
รถของเขาเนี่ยนะครับหรือแผงลอยเคลื่อนที่แบบนี้นะครับจะมาด้วยกัน3
ครับ ครับครับ
station station หนึ่งเนี่ยคือส่วนที่เอาไว้ปรุงก็จะประกอบด้วย
มาด้วยกัน3ส่วน
3ส่วน
ส่วนปรุง
ส่วนปรุงก็
อาหาร
ส่วนปรุงในนี้ก็จะมีส่วนเตรียมไปด้วยนะครับ
ครับ
ก็มี display มีเตรียมมีทำอาหาร cooking
มี display อยู่นั้น มี cooking area อยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับผมส่วนที่ 2
แล้วก็จะ ส่วนที่2นี่จะมาเป็นเรียกว่าส่วน support ก็คือส่วนไอ้ส่วนที่เราจะไปแช่ของที
ส่วน่ที่เก็บสต็อกของ
ท่านหัวหน้าบอกเก็บสต็อกของซึ่งอาจจะเป็นของสดซึ่งจะเห็นว่าเนี่ยอย่างในรูปเนี่ยฮะอยู่ขวามือเนี่ยที่มีนกนางนวลกำลังจะมา
ค่ะ
เก็บนกนางนวล
กิน
รอ
ก็ตรงนี้ก็จะเอาไว้แช่นะครับแช่เป็นแบบอาหารสดต่างๆส่วนที่3เนี่ยเขาจะมาเป็นเซตที่สามารถจะพับเก็บแล้วก็วางให้มันกลายเป็นโต๊ะ
ฮะ อ๋อส่วนที่3 ครับ
อ๋อ
ที่นั่งได้
เหมือนที่นั่งกิน
ที่นั่งกิน
เฮ้ยซึ่งพอออกแบบนี้แล้วมันดูดีมากคุณผู้ชม
แต่ส่วน ครับ ดูดีดูดี
แล้วถ้าคุณผู้ชมทำได้อย่างนี้แล้วเราก็
กู้ชาติคร
กู้ชาติแน่นอนัเลยโอ้ย
บโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ
นี่ซีรีส์อาหารเรานี่มาตั้งแต่เรื่องเล็กๆเช่นแมลง
แมลง
มาแล้ว
ไดทิสิต
ไดทิสิตคือจิ้งหรีด
คือ นั่นไง
พรหมลิขิตพรหมลิขิตพรหมลิขิตคือ
พรหมลิขิตคือจิ้งหรีด
เพลงเหอะ วันนี้เป็นเรื่องของแผงอาหารแบบพร้อมปรุง
พร้อมปรุง
นะครับซึ่งพร้อมปรุงหรือกินด่วนจริงๆแล้วเราใช้วิธีคิดเดียวกันเพียงแต่ปัญหาตั้งปัญหาคนละปัญหา
แบบเดียวกันแบบเดียวกันเลย ใช่
แล้วหาวิธีการแก้ไขปัญหานั้นๆเท่านั้นเอง
โอ้โห
นะครับดีไซน์กู้ชาติเราเนี่ยนะกระบวนการเราพยายามจะมุ่งเน้นให้เกิดกระบวนการในการคิดแก้ไขปัญหาแล้วก็ออกแบบมันช่วงหน้าเราไปพบกับดีไซน์ฮีโร่
ครับผม ครับผม
วันนี้จะมีดีไซน์ฮีโร่ท่านไหนที่เข้ามาร่วม
ครับผม
จะเจ๋งแค่ไหน
ขบวนการกู้ชาติกับเรานะครับช่วงหน้าเจอกันครับกับ
ดีไซน์ฮีโร
ฮีโร่่ <laughs>